สวัสดีค่ะ ลูกๆชั้นป.1 ของคุณครูพิจิดาทุกคนนะคะ กลับมาพบกับห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยลูกๆนะคะ ได้เรียนเนื้อหาเนี่ยจบไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความรู้ของลูกๆเช่นเคยนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยลูกๆทำงานของคุณครูเสร็จหรือยังคะ เมื่อลูกๆเรียนจบ1วิชานะคะ ลูกๆก็พยายามทำงานให้เสร็จนะคะ แล้วค่อยเรียนวิชาต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยก่อนที่ลูกๆจะไปทำแบบฝึกนะคะ คุณครูมีเพลงน่ารักน่ารักให้ลูกๆได้ฟังและปฏิบัติตาม1เพลงด้วยกันนะคะ ถ้าลูกๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวลูกๆมาฟังเพลงไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ลูกๆสามารถลุกขึ้นมาเต้นตามได้นะคะ
จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่ น ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อน ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อนจะปลอดภัย
อย่าลืมนะคะลูกๆไม่ว่านะคะลูกๆจะจับอะไรนะคะหรือว่าลูกๆเนี่ยไปที่ไหนนะคะอย่าลืมเนี่ยล้างมือก่อนนะคะถ้าอยู่ที่บ้านก็อาจจะใช้น้ำล้างได้นะคะใช้น้ำใช้สบู่ล้างนะคะแต่ถ้าลูกๆออกข้างนอกเนี่ยการใช้สบู่ล้างมือเนี่ยอาจจะไม่สะดวกนะคะลูกๆก็สามารถใช้เจลล้างมือได้นะคะห้ามลืมเป็นอันขาดนะคะไม่ว่าไปที่ไหนทุกครั้งนะคะให้เราล้างมือก่อนที่จะรับประทานอาหารนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูมีแบบฝึกหัดนะคะให้ลูกๆเนี่ยได้ทำนะคะหน้าที่ 87 นะคะลูกๆเปิดมาเลยนะคะจะมีอยู่ด้วยกันเนี่ย6ภาพนะคะให้ลูกๆขีดถูกลงในวงกลมนะคะของภาพที่เป็นการดูแลอวัยวะที่ถูกต้อง ถ้าเป็นการดูแลอวัยวะที่ถูกต้องให้ลูกๆขีดถูก แต่ถ้าภาพไหนนะคะดูแลอวัยวะไม่ถูกเนี่ยลูกๆก็ไม่ต้องขีดนะคะ ถ้าดูแลถูกต้องให้ขีดถูกถ้าไม่ถูกต้องก็ไม่ต้องขีดค่ะภาพแรกนะคะใช้มือเนี่ยไม่รู้ว่าล้างหรือยังนะคะแต่ว่าไม่ว่าจะล้างหรือไม่ล้างนะคะเอามือมาขยี้ตาแรงๆเนี่ย ควรไหมคะ เราควรที่จะทำไหมคะถ้าควรทำลูกๆขีดถูกแต่ถ้าไม่ควรเนี่ยก็ไม่ต้องขีดนะคะภาพนี้ควรทำไหมคะขยี้ตาแรงๆไม่ควรนะคะเพราะว่านอกจากจะทำให้ตาของเราอักเสบแล้วเนี่ยเชื้อโรคที่อยู่ที่มืออาจจะเข้าตาเราได้ค่ะ ต่อมาภาพที่2นะคะฟังเสียงเพลงดังๆถึงแม้ลูกๆเนี่ยจะใช้หูฟังแต่ลูกๆเปิดเพลงดังมาก เป็นการดูแลอวัยวะที่ถูกต้องไหมคะถ้าถูกขีดถูกค่ะถ้าไม่ถูกไม่ต้องขีดนะคะ ภาพนี้ไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าต่อให้ลูกๆใส่หูฟังแต่ว่าเพลงที่ดังจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้แก้วหูของลูกเนี่ยเป็นไงได้คะอักเสบได้และเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เรียกหรือว่ามีอันตรายอะไรนะคะลูกๆก็จะไม่ได้ยินเสียงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดเพลงเบาๆนะคะฟังเสียงเพลงแต่พอดีนะคะต่อมาค่ะอาบน้ำสระผมนะคะชำระล้างร่างกายแล้วก็สิ่งสกปรกบนศีรษะเป็นการดูแลที่ถูกต้องไหมคะ ถ้าถูกต้องขีดถูกนะคะแต่ถ้าไม่ถูกต้องไม่ต้องขีด แต่การอาบน้ำสระผมนี่เป็นการดูแลที่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นลูกๆก็ขีดถูกไปพร้อมกับคุณครูได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพที่ 4 แปรงฟันก่อนเข้านอนเมื่อลูกๆรับประทานอาหารนะคะ ตอนเย็นก่อนที่จะนอนเนี่ยลูกๆก็แปรงฟันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถูกไหมคะ ถ้าถูกต้องก็ขีด ถูกนะคะ การแปรงฟันก่อนนอนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยควรปฏิบัตินะคะ เพราะว่าเศษอาหารต่างๆที่ติดอยู่ตรงซอกฟันนะคะ ถ้าเราแปรงเนี่ยก็จะหลุดออกใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่แปรงก็จะเป็นไงคะ ก็จะค้างอยู่ในปากนะคะ ทำให้ฟันของเราเนี่ยผุได้นะคะ ต่อมาเมื่อลูกๆออกข้างนอก ไปเล่นฟุตบอล ต้องสวมรองเท้า ถูกไหมคะ ถ้าถูกขีดถูกเลยค่ะ จริงๆเนี่ยการใส่รองเท้านะคะ ออกข้างนอก และก็การใส่รองเท้าไปเล่นฟุตบอลเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เราควรปฏิบัติเพื่อไม่ให้เท้าของเราเนี่ยโดนหนาม โดนแก้ว หรือว่าโดนสิ่งที่เป็นอันตรายนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ลูกๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยทำนะคะ เมื่อเราเป็นหวัดเนี่ยเรารู้สึกรำคาญใช่ไหมคะ น้ำมูกเนี่ยไหลอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นลูกๆก็จะชอบสั่งน้ำมูกแรงๆ เป็นสิ่งที่ เป็นการดูแลอวัยวะที่ถูกต้องไหมคะ ถ้าถูกขีดถูก ถ้าไม่ถูกไม่ต้องขีด อันนี้ถูกไหมคะ ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าการสั่งน้ำมูกแรงๆเนี่ย นอกจากจะทำให้จมูกของลูกๆเนี่ยอักเสบนะคะ ยังทำให้หูของเราเนี่ยอื้อด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกๆไม่ควรทำนะคะ ทีนี้หน้าที่ 88 นะคะ หน้าที่ 88 เดี๋ยววันนี้คุณครูมีการบ้านให้ลูกๆทำนิดนึงด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาทำหน้าที่ 88 กันก่อนนะคะ ข้อที่ 4 ให้ลูกๆดูภาพ แล้วระบุว่าเป็นอวัยวะใดของสัตว์และมีหน้าที่อะไรนะคะ ดูภาพและระบุว่าเป็นอวัยวะใดของสัตว์และมีหน้าที่อะไร ลูกๆอาจจะเขียนหน้าที่แค่สั้นๆก็พอนะคะ เพราะว่าลูกๆป.1 เนี่ยเขียนเยอะเนี่ยอาจจะ เหนื่อยอาจจะเมื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เขียนสั้นๆตอบคุณครูก็ได้ ภาพที่ 1 อวัยวะในภาพก็คือ หูนั่นเองนะคะ ซึ่งหูของสัตว์และหูของคนเนี่ยก็มีหน้าที่เหมือนกันก็คือ รับฟังเสียงนั่นเองนะคะ ลูกๆก็เขียนสั้นๆว่าฟังเสียงนะคะ หรือใครจะเขียนอธิบายยาวๆก็ได้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีลูกๆจะได้ ฝึกการเขียนด้วยนะคะ ต่อไปภาพที่2ค่ะ อวัยวะในภาพของเสือนะคะ อวัยวะในภาพของเสือคืออะไรคะ ก็คือจมูกนั่นเองนะคะ จมูกของเสือและจมูกของคนก็มีหน้าที่เหมือนกันก็คือไว้หายใจนะคะ แล้วก็ไว้ดมกลิ่นด้วย ทำให้เรารู้ว่าอันนี้กลิ่นหอมนะ อันนี้กลิ่นเหม็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกๆก็อาจจะเขียนสั้นๆว่าหายใจก็ได้นะคะ หรือเขียนว่าดมกลิ่นก็ได้ หรือบางคนอาจจะเขียนทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่3ก็เป็นอวัยวะของสัตว์เหมือนกัน อวัยวะนี้ก็คือตานั่นเองนะคะ ตาไม่ว่าตาของคนหรือตาของสัตว์เนี่ยก็มีหน้าที่เอาไว้เป็นไงคะ มองดูสิ่งต่างๆ ถ้าเราไม่มีตา สัตว์ไม่มีตา เราก็ไม่สามารถมองเห็นได้ ลูกๆลองจินตนาการดูสิคะ ลองหลับตาดูแล้วทีนี้เนี่ยลองหลับตาดูสัก5นาทีก็ได้นะคะ แล้วใน5นาทีที่ลูกๆหลับตาเนี่ยลองใช้ชีวิตให้ปกติ ก็คืออาจจะกินข้าว อาจจะลุกไปเข้าห้องน้ำ อาจจะเดินไป ข้างนอกบ้าน ถามว่าเราจะใช้ชีวิตได้สะดวกไหมคะ ไม่นะคะ เพราะว่าตาเนี่ยเราไว้มองดู แต่ถ้าเราไม่มีตาเราก็ไม่สามารถมองสิ่งต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกๆจำไว้นะคะว่าดวงตาเป็นสิ่งที่สำคัญ ลูกๆต้องดูแลเป็นอย่างดีนะคะ การดูแลก็เช่น ไม่เอามือที่สกปรกขยี้ตานะคะ แล้วก็ไม่ขยี้ตาแรงๆด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปจับสิ่งของต่างๆมาต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ เวลาเราไปสัมผัสดวงตาเนี่ย ตาของเราจะได้ไม่อักเสบนะคะ ตามีหน้าที่มองดูสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ ต่อมาภาพที่4นะคะมีสีสันสวยงามเชียวนะคะ อวัยวะชนิดนี้เป็นของปลานะคะ ใช้ในการเคลื่อนที่หรือว่าใช้ในการเคลื่อนไหวนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็คือ ครีบนะคะ มีหน้าที่อะไรเอ่ย ครีบของปลาก็มีหน้าที่ในการ ว่ายน้ำนะคะ มีหน้าที่ในการเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวของปลานั่นเอง ก็คือการว่ายน้ำนะคะ ถ้าปลาไม่มีครีบก็น่าจะใช้ชีวิตอย่างลำบากนะคะ ต่อมาค่ะ ภาพที่5นะคะภาพที่5เนี่ยเป็นอวัยวะของสัตว์เหมือนกันนะคะ ก็ เหมือนกับคนนะคะ คนก็มีขาและเท้า เพราะฉะนั้นสัตว์ก็ต้องมีขาและเท้านะคะ แล้วก็มีหน้าที่ที่เป็นไงด้วยคะ เหมือนกันด้วยก็คือใช้เดิน ใช้วิ่งนะคะ หรือว่าและก็ใช้สำหรับรับน้ำหนักตัวนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดไม่มีขาและเท้าเนี่ย สัตว์ก็ใช้ชีวิตลำบากนะคะ คนก็ใช้ชีวิตลำบาก นึกถึงเราถ้าไม่มีขาและเท้า ถามว่าเราจะเดินไปเซเว่นหรือว่าเราจะใช้ชีวิตเนี่ยก็คงลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกๆอาจจะเขียนสั้นๆก็ได้ว่ามีหน้าที่เดิน หรือมีหน้าที่วิ่งก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะเขียนเหมือนที่คุณครูพิจิราเนี่ยเขียนก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ย เมื่อลูกๆทำเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจริงๆคุณครูบอกว่าจะมีการบ้านให้ลูกๆ การบ้านของคุณครูนะคะ ก็คือให้ลูกๆเนี่ย ลองสำรวจนะคะ ลองสำรวจงานที่คุณครูให้ลูกๆเนี่ยทำมานะคะ ว่าลูกๆเนี่ยทำครบหรือยัง มีหน้าไหนที่คุณครูพับไปบ้างนะคะ ลูกๆก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ แต่จะมีบางหน้าที่คุณครูเนี่ยยังไม่ได้ทำนะคะ ถ้าหน้าไหนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยคุณครูก็จะไม่ได้เขียนอะไรลงไปนะคะ แต่ว่าหน้าที่ครูให้ทำแล้ว แล้วลูกยังไม่ได้ทำเนี่ยคุณครูก็จะเขียนไว้ว่าทำค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกๆทำเสร็จแล้วนะคะ ช่วยพับไว้ให้คุณครูด้วยนะ แต่ว่าลูกๆป.1/3 เนี่ยส่วนใหญ่นะคะ จะทำงานเรียบร้อยแล้วก็ทำเสร็จทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ลูกๆน่ารักมากนะคะ รวมทั้งผู้ปกครองด้วยที่คอยดูแลเอาใจใส่ลูกๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอให้ลูกๆนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ ด้วยความรักและห่วงใยจากคุณครูพิจิรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ